สวัสดีครับกอน shellcolor นะครับ วันนี้เราจะมาส่งงาน brio amaze คันนี้กันนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลย เพื่อนๆเคยเห็น brio amaze เงาขนาดนี้ไหมครับ นี่คือผลงานของทางร้านเรานะครับ สำหรับเจ้า brio amaze คันนี้นะครับผมของพี่พิสิทธิ์นะครับ เขา เป็นรถที่เขาใช้ตั้งแต่ป้ายแดงเป็นโครงการรถคันแรกนะครับ ตามที่เราได้เคยเล่าไปนะครับ ใช้มา 13 ปีนะครับผม จนถึงจุดหนึ่งเนี่ย คือทางที่บ้านเขาก็ให้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วล่ะว่าเอาไปดาวน์รถใหม่ไหมเราคันนี้ไป turn อะไรเงี้ย พี่พิสิทธิ์เรานะครับ ตัดสินใจว่าจะเก็บรถคันนี้ไว้ครับ เอาเงินที่ได้ที่จะว่าจะไปดาวน์นั่นแหละครับ มาทำสีใหม่ให้มันดูดีแล้วเก็บไว้ใช้ต่อนะครับ คันนี้นี่ประวัติก็คือไปมาทุกที่ทั่วไทยนะครับ ขึ้นดอยอินทนนท์มาแล้วนะครับคันนี้ เขาก็เลยชอบมากๆนะครับ แล้วก็ไม่คิดจะขาย การที่ตัดสินใจมาทำที่เราเนี่ย ซึ่งมีราคาสูงเนี่ย ก็คือเป็นการตัดสินใจว่าคันนี้จะเก็บไว้ใช้ตลอดไปแล้วนะครับ ก็เลยมาจัดทำด้วยสีนกแก้วนะครับ เต็มระบบอย่างดีนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ ว่าคันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวสีนะครับ ผมจัดทำด้วยสีนกแก้วเต็มระบบนะครับ มีการลอกสีเก่าออกบางชิ้นนะครับ ที่มีปัญหานะครับ แล้วเพื่อนๆดูงานพื้นของเรานะครับ ผมจะเก็บเป็นผิวส้มให้แบบนี้ทุกคันนะครับ มันจะเหมือนกับผิวส้มรถพวกรถ BM รถเบนซ์นะครับ มันจะไม่ได้เป็นหยาบๆ มันจะเป็นผิวส้มที่ตึงสวยนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ กับผู้อุปกรณ์ที่เป็นโครเมียมทั้งหมดที่ไม่ได้เปลี่ยนออกนะครับ เราทำการขัดให้ใหม่นะครับ ก็จะดูใหม่ขึ้น เยอะนะครับ เทียบกับของเก่านะครับ ก็จะเป็นการช่วยลูกค้าประหยัดนั่นเองนะครับ แทนที่จะต้องไปเสียเงินซื้อใหม่เราก็ เอามาบิ้วให้นะครับผม แล้วก็ตัวชิ้นงานที่เป็นพลาสติกต่างๆนะครับ ของตัวรถของเดิมมานี่คือจะซีดหมดนะครับ เราก็ทำการ ฟื้นฟูให้มันเป็นสีดำให้นะครับ รวมถึงที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับ เป็นมาตรฐานทางร้านเลยนะครับผม เพราะว่าคือถึงเป็นงานไม่ได้ตังค์เนี่ย แต่เราอันไหนเราพอทำได้เราก็จะช่วยบิวให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเห็นสีรถไหมครับ มันใหม่ยิ่งกว่ารถป้ายแดงอีกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้อุปกรณ์เก่าเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูหมองไปเลยนะครับ มันเลยเป็นสิ่งที่ผมเห็นแล้วเนี่ย ผมก็อดไม่ได้ทุกทีที่ผมจะต้องทำแถมให้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่ากลายเป็นธรรมเนียมร้านไปแล้วนะครับ พวกพลาสติกดำอะไรพวกนี้ผมก็จะเก็บให้หมดเลยนะครับ รวมถึงไอ้ตรงนี้นะครับ ตอนที่มาก็ซีดขาวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการ พ่นเก็บดำให้นะครับผม มันก็จะดูใหม่ขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวรถ ตัวพวกยางต่างๆ พวกนี้นะครับ ตอนที่มาก็หมดอายุหมดแล้วนะครับ ก็เลยเราก็เลยทำการ เบิกเป็นตัวยางกันกระแทกใหม่มาใส่นะครับผม แล้วดูชิ้นงานนะครับ ความละเอียดของร้านเรานะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เราพ่นหมดยันซอกนะครับ ถ้าเอาเพื่อนๆเอามือลูบไปตรงนี้ก็จะแบบลื่นเลยนะครับ แล้วเอาหลังมือลูบที่ชิ้นงานผมเนี่ยคือจะลื่นมือเลยนะครับผม มันจะเป็นงานพรีเมียมมันจะต้องสวยยันซอกแบบนี้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะชิ้นงานที่ เป็นตามพวกขอบยางพวกนี้ครับ ร้านเราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าผมจะเกลียดมากๆเลย พวกงานประเภทที่ไม่ได้ถอดพ่นแล้วสีมาเลอะตามขอบยางนะครับ ผมเจอผมจะเก็บให้หมดเลยครับเนี่ยฮะ ไม่มีติดเลอะสีเห็นไหมครับ ออกไปต้องสวยแบบนี้ครับ นี่คือมาตรฐานของ shellcolor ครับผม ทีนี้ตัวรถมีการจัดทรงเพิ่มให้ด้วยนะครับ ตอนที่มาตอนแรกก็อย่าง เป็นปกตินะครับ ไม่ได้ผิดปกติอะไรหรอกที่รถญี่ปุ่นมันจะมาแล้วมันจะช่องว่างจะไม่ค่อยสวยเหมือนรถยุโรปนะครับ ทีนี้เราก็ทำการจัดทรงให้โดยการ พยายามจะยึดให้มันดีขึ้นนะครับ มันก็เลยออกมาได้สวยขึ้นประมาณนี้ แล้วก็พวกช่องไฟต่างๆ ที่ตอนที่มาไม่เท่ากัน ก็ทำการจัดให้มันเท่ากันนะครับ ตัวโลโก้คันนี้เพื่อนๆคงแปลกใจอ้าวปกติอู่ shellcolor ไม่ใส่โลโก้เก่านี่ คันนี้เนื่องจากว่าโลโก้มันยังพอขัดแล้วสวยได้นะครับ ผมก็เลยขัดให้ลูกค้าก็เลยไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยก็คือทุ่มทุนไปกับสีแล้วนะครับไอ้อย่างอื่นก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้ ผมก็เลย ทำให้ครับ ผมอยากให้ลูกค้าเนี่ย เดี๋ยววันเนี้ยจะมารับรถละ อยากจะให้เขาเห็นและให้เขาแบบประทับใจนะครับ ผมก็เลยพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ แล้วผมก็เต็มที่อย่างนี้แหละครับ ทุกคันนะครับ แต่ถึงเราจะตั้งใจแค่ไหน มันก็อยู่ที่ลูกค้าเป็นคนตัดสินนะครับ ว่า งานที่เราออกมาเนี่ย ถูกใจเขาหรือเปล่านะครับ ก็ยังไง ทำให้ขนาดนี้แล้วในใจเราก็ต้องหวังอยู่แล้วล่ะครับ ว่าก็ขอให้ทุกคนที่เห็นคันนี้เห็นแล้วชอบแล้วกันนะครับ ก็หวังว่า ทุกคนที่เห็นก็จะชอบเช่นกันนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราไปกันก่อนนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ